อินเดียเป็นหนึ่งในประเทศที่เสี่ยงต่อความร้อนมากที่สุด โดยสถิติชี้ว่าวันที่อากาศร้อนจัดทั้งกลางวันและกลางคืนในอินเดียเพิ่มขึ้นอย่างมาก และคาดว่าจะเพิ่มขึ้นราว 2-4 เท่า ภายในปี 2050 หรืออีก 17 ปีข้างหน้า และขณะนี้สำนักงานพยากรณ์อากาศได้คาดการณ์ว่า อุณหภูมิในฤดูร้อนจะสูงกว่าค่าเฉลี่ยและคลื่นความร้อนจะอยู่จนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคม ล่าสุด Straits Times รายงานกระแสฮือฮาบนโลกออนไลน์ หลังจากชายชาวอินเดียในรัฐเบงกอลตะวันตก โพสต์คลิปวิดีโอท้าพิสูจน์อากาศร้อนจัด ด้วยการทอดไข่กลางแดดบนกระทะเปล่าๆ จนไข่สุกท่ามกลางสภาพอากาศร้อนระอุ ซึ่งอุณหภูมิในหลายๆรัฐของประเทศอินเดียพุ่งสูงกว่า 40 องศาเซลเซียส ส่งผลให้ทางการท้องถิ่นในภูมิภาคเบงกอลสั่งปิดสถานศึกษา โรงเรียน วิทยาลัย และมหาวิทยาลัย เนื่องจากคลื่นความร้อนที่รุนแรง จากคลิปของผู้ใช้ Facebook ในชื่อปูชูบาบู ได้อัปโหลดวิดีโอพิสูจน์ความร้อน โดยตอกไข่ลงบนกระทะและนำไปวางบริเวณระเบียงบ้านของเขา แม้จะไม่มีเตาแต่ไข่กลับสุกสม่ำเสมอและกลายเป็นไข่เจียวภายในไม่กี่นาที โดยเขาบอกว่าอุณหภูมิอากาศในตอนนั้นอยู่ที่ 46 องศา วิดีโอความยาวเกือบ 4 นาทีนี้มียอดเข้าชมแล้วกว่า 2.2 ล้านครั้ง และมีผู้กดไลค์กว่า 53,000 ครั้ง ทั้งนี้มีอย่างน้อย 2 รัฐทางตะวันออกของอินเดีย ได้แก่ รัฐตริปุระ และรัฐเบงกอลตะวันตก ประกาศคำสั่งปิดโรงเรียนอันเนื่องมาจากอุณหภูมิที่สูงขึ้นกว่าปกติถึง 5 องศาเซลเซียส
দিয়ে ফাটিয়ে দিয়ে দিলাম এখানে। ও ভাই, দেওয়ার মাত্রই সাদা হতে শুরু করলো। এই তো চারদিকে, ওরে বাপরে, আমার পাটা জ্বলে যাচ্ছে এখানে। আরে বাস, বিশাল ব্যাপার। খুন্তি ফুন্তি সব নিয়ে চলে এসছি আমি। তাদেরকে একটু ঘোরাতে থাকি এরকম এরকম করে, দেখি কতদূর কি হয়। রে বাপ রে বাপ ভাই, বাইরের টেম্পারেচার দেখো ভাই, মারাত্মক গরম, সূর্যের দাবদাহ তাপ। এই তাপে আমি এখন ডিম বানাচ্ছি। কি ভুল করলাম হ্যাঁ? আজকে বাড়িতে আমাকে ডেলিভারি দিয়ে গেল, গ্যাসের ডেলিভারি দিয়ে গেল, আমার না নিলে ভালো হতো। কি সুন্দর ছাদে এসে কি সুন্দর রান্না হয়ে যাচ্ছে। তো দেখো দেওয়ার মাত্রই বাপরে, বিক্রি করবে তারা কিছু করতে হবে না, একটা তাওয়া কিনতে হবে, একটা খুন্তি কিনতে হবে, আর ডিম যারা কিনবে কিনে নাও। আরামভাবে অমলেট হয়ে গেছে, তোমরা দেখতেই পাচ্ছ কত সুন্দর অমলেট, কোনো তেল ফেল কিছু নেই, মানে শরীরের পক্ষে খুব ভালো স্বাস্থ্যকর অমলেট। তো তোমরাও এরকম সুন্দর অমলেট এরকম মারাত্মক দাবদাহ সূর্যের তাপে আরামসে বানিয়ে নিতে পারবে, কিছুই দরকার নেই। এখন একটুকু তেলও দিইনি, তাহলে শরীরের পক্ষেও বেশ ভালো এটা। তো এটা আরাম করে খাওয়া যাক, চলো এবার দেখি কেমন ভাই খাই এটা। খুব সুন্দরভাবে বানানো নিজের হাতে এবং প্রকৃতি নাচে। ডিমের যে এসেন্স থাকে না, অরিজিনাল ডিমের এসেন্সটা পুরো পাওয়া গেছে।
ทั้งนี้ตามตัวเลขของทางการคลื่นความร้อนได้ทำให้ชาวอินเดียเสียชีวิตกว่า 22,000 คนภายในระยะเวลา 23 ปี ตั้งแต่ปี 1992 ถึง 2015 และคาดว่าตัวเลขที่แท้จริงจะสูงกว่านี้มาก ศาสตราจารย์ดิลีป มาวาลันกา ผู้อำนวยการสถาบันสาธารณสุขอินเดีย ในรัฐคุชราตกล่าวว่าประเทศยังไม่เข้าใจถึงความสำคัญของความร้อน ว่าความร้อนสามารถฆ่าคนได้อย่างไร ส่วนหนึ่งเป็นเพราะไม่มีการรวบรวมข้อมูลการตายอย่างถูกต้อง โดยในปี 2010 เขาพบว่าในเมืองอาเมดาบัดมีผู้เสียชีวิตจากฮีทสโตรกกว่า 800 คน มาวาลันกาจึงริเริ่มทำแผนปฏิบัติการความร้อนครั้งแรกของอินเดียในปี 2013 และสนับสนุนวิธีแก้ปัญหาง่ายๆ เช่น อยู่ในที่ร่ม ดื่มน้ำมากๆ ก่อนออกแดดและไปโรงพยาบาลทันทีหากรู้สึกไม่สบาย ซึ่งแผนดังกล่าวทำให้การเสียชีวิตลดลงถึง 1 ใน 3 อย่างไรก็ดีการใช้แผนปฏิบัติการด้านความร้อนในอินเดียยังคงเป็นไปอย่างไม่มีประสิทธิภาพ เนื่องจากไม่เข้ากับบริบทท้องถิ่น และไม่มีการพุ่งเป้าไปที่กลุ่มเสี่ยงอย่างชัดเจน โดยกลุ่มเสี่ยงที่สุดได้แก่ คนงานที่ทำงานหนักในที่โล่ง สตรีมีครรภ์ ผู้สูงอายุและเด็ก
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store